สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับโป๊ะสายป่วงอีกตามเคยเลยครับเด้อ มื้อนี้จะมาเบิ่งเขาเจ้าพากัน ไถปั่นครับแล้วก็ยกร่องปลูก ปลูกหญ้าบ่ ปลูกหญ้าบ่ ปลูกหญ้า ปลูกหญ้าครับปลูกหญ้า อ่าดูครับ เอาตอนนี้ปรับผ่านเรียบร้อยแล้วครับ นี่เสร็จไปเสร็จไป ร่องนึงแล้วครับ เสร็จไปร่องนึงแล้ว ร่องตัวนี้คือคูสองครับยก ทำแปลงทำแปลงปลูกหญ้าครับ ขอว่าขอว่าภาษาอีสานครับเด้อ ไม่ค่อยคล่องมานะครับภาษากลาง ทำร่องปลูกหญ้าครับ ของเสียตู่ครับ มาแล้วครับ เสร็จไปหนึ่งหนึ่งแปลงแล้วครับนี่แปลงสองครับ แปลงสองกำลังเข้าครับ มาแล้วครับ นี่ครับพอได้อยู่นะครับเนาะ โอเคอยู่นะครับงามอยู่ครับงามอยู่ครับ สวยอยู่ครับโอ้ได้การเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเบิ่งส้มแปลงครับ สองแปลงแล้วครับ โอ้สวยครับสวยครับถือว่าใช้ได้ครับ ดีกว่าเฮาขุดเอาอยู่ครับว่าง่ายหรือไป ไถปั่นยกล่องครับ เสียลงมือเองครับรอบนี้ครับ ล่องล่องสามครับ ดินก็จะแข็งๆด้วยครับเด้อ ช่องผมมี <coughs> ช่องฟรีสไตล์ครับทุกอย่างครับบอดี้ซีเรียสไม่จำกัดครับว่าต้องเป็นแบบอย่างครับ รถไถมอเตอร์ไซค์ ไรนาส่วนผสมครับ สัตว์เลี้ยงครับเอาเมิดครับช่องนี้ครับฟรีสไตล์ครับผม จะได้มีประโยชน์เฮ็ดอย่างเดียวครับให้คนเบิ่งครับ <coughs> แต่ให้เบิ่งแล้วเอาไปดัดแปลงใช้งานครับ อันนี้เพิ่นก็ปรับฐานขึ้นนะครับเด้อผู้ยังบ่เคยก็เบิ่งเอาครับ ผู้เป็นแล้วก็บ่เป็นหยังครับ ปรับฐานหน้าขึ้นหลายๆครับ อันนี้ดินจะแข็งครับ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ครับ ขดตามให้นาครับ หนึ่งสองสาม อ่าเขาจะปลูกหญ้าจนเมื่อนี้ครับเพราะเพิ่นเลี้ยงวัวครับ ต่อรองสี่ครับ สวยงามสวยงามตามท้องเรื่อง โอเคครับหยกหางครับ หวยนาครับ แต่งข้างหน้าให้พร้อมครับ โคนครับโคนครับเห็นโคนมาได้แล้วครับแข้งนี้ครับ เอาออกไปแล้วครับ ต่อครับ ต่อจิก สวยไปแล้วครับ เอาครับผม ต่อครับต่อครับ อ๋อเด็กการครับ นี่ว่าได้การครับได้อยู่ครับได้อยู่ <coughs> เดี๋ยวขึ้นตรงกลางแปลงให้เบิ่งครับ เสมอกันครับเสมอกันอยู่ในการครับ โอเคผ่านครับ แน่นอนครับ รับทุกงานครับ บ่เกี่ยงครับว่าแต่เฮ็ดได้ครับ โอเคครับ หน่วย ซี อี โอ ครับ ติดต่องานมาได้ครับเสี่ยโบครับ สปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการครับ ท่านโชคชัยครับ เสี่ยโชคชัยครับ มาสองคันนะครับมื้อนี้คันหนึ่งก็ ดันเห็ด ที่เลี้ยงเป็ดอยู่ครับแต่ที่ทำมาเบิ่งตัวเห็ด ร่องปลูกหญ้าครับ ยกแปลงปลูกหญ้าครับ อาจจะมีสวยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับนะ มันปรับพาร์ทหน้าขึ้นอยู่สามใบครับให้มันสูงครับ นะครับ <laughs> ปรับพาร์ทหน้าขึ้นครับหนึ่งสองสามครับ ให้มันสูงครับ เพื่อมันไถประกบกันได้เป็นคันคู่ครับ อ๋อเจอต่อครับ โอเคครับ ทั้งหมดก็เป็นหนึ่งสองสามสี่ ห้าแปลงครับ แปลงที่หกกำลังครับแบ่งเฉลี่ยแล้วครับ ในหกแปลงครับให้นี่ครับ ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวครับโครงการของเสี่ยตู่ครับ ของท่านตู่เพื่อนครับ ตัวนี้แปลงที่หกครับ ขนาดต่อครับ ยกครับ โอเคครับ คูโบต้า แอล สี่สิบ ครับ คันนี้เพิ่งออกมาครับ สามเดือนนี่ยังอาจจะยังไม่ฮอดครับสามเดือนนี่แหละสองสามเดือนนี่ครับ แต่คันข้างหลังในมาได้สี่ปีแล้วครับ เรามาเบิ่งแปลงครับ เบิ่งชมแปลงครับ นี่ก็เพิ่งหัดเห็ดด้วยครับเด้อฝึกเห็ดครับ คลิปสดครับบ่ได้ตัดเด้อครับเด้อของผมบ่มีตัดครับมีแต่ต่ออย่างเดียวครับ มาแล้วครับ สอบถามแล้วครับ โอเคครับผมประมาณนี้ครับ ยกร่องปลูกหญ้าครับผมผู้เสียเจ้าของเพิ่นมาครับ ตัวที่สองครับทำแปลงปลูกหญ้า ไม่ได้ไถเลยครับเด้อปั่นเอาเลยไถไม่ได้ครับแข็ง ไม่ต้องใส่ระบบปั่นครับ ปั่นแล้วยกร่องคูครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ปั่นครับไอ้ตัวนี้ก็ไม่ได้ไถครับปั่นอย่างเดียวครับ ไถไม่ได้ครับ คือได้ ได้ปั่นครับไถไป ใช้ระบบปั่น ยกร่องครับ มาแล้วครับ นี่แหละครับ ดินแข็งครับได้ประมาณนี้แหละครับ ยกล่อง ทำแปลงปลูกหญ้าครับผม เนื้อที่เนื้อที่ที่ทำมีอยู่สองไร่ครับ โอเคครับ คลิปทำแปลงปลูกหญ้าครับ จบเพียงแค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามโป๊ะสายโป๊ะสกลนครด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ